สวัสดีครับ มื้อนี้กะนะครับ มาสวัสดีกันยามแลงๆ นะพี่น้อง มื้อนี้กะสิพาพี่น้องเฮามาหานะครับ แนวไปแกงใส่นะครับ หน่อไม้นะครับ หน่อไม้กิมซุงนะครับ เฮาก็ได้ต้มไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าขาดแนวเสริมนะครับ คือนะครับ พวกผักขานะครับ หรือชะอมเฮาเนี่ยพี่น้อง เฮาก็มาหานะครับ อยู่ในป่าผักหวานเฮาคือเก่าแหละพี่น้องเด้อนะครับ อันนี้ก็เป็นกระเจียวนะครับ ย่างผ่านป่ากระเจียวพอดีนะครับ ก็สิได้กระเจียวตั๊วเนาะพี่น้องนะครับ กระเจียวนะครับ หวานเผ็ดน้ำผึ้งนะครับ ได้หลายสิบดอกอยู่บ่พี่น้องมื้อนี้นะครับ นี่ครับ เนี่ย ส่ำนี้กำลังพอดีนะครับนี่ กำลังงาม หญ้าก็เริ่มฮกอีกแล้วพี่น้อง นี่ก็จะเป็นนะครับ ชะอมนะครับ ไปใส่ กรรไกรตัดกิ่งก็หายนะครับพี่น้อง นี่ก็ได้ นั่นผู้นี้จับไปตัดก็หายเลยนะครับ ชะอมนะครับพี่น้อง เอากรรไกรนี่แหละพี่น้องตัดแทน อันนี้เอาไปแกงใส่หน่อไม้นะครับ ผักหวานเป็นตามีจักยอดบ่เนาะ นี่นะพี่น้อง เก็บผักให้พี่น้องมาเบิ่งนะครับ ยามแลงๆ นะครับ กะสิ 6 โมงแล้วพี่น้องเด้อ กรรไกรนะครับ บ่แม่น <laughs> กรรไกรแต่งกิ่งเด้อ เอาไปใส่ พอได้มันได้กินนะครับนี่ กินผักขานะครับ ส่วนไอ้ชะอมเราต้องแต่งกิ่งดูๆ เด้อพี่น้องเด้อนะครับ บ่อยๆ ครั้งนะครับ ให้เขาได้แตกนะครับ ผมแทบบ่ได้แต่งเลยนะครับ แต่ว่าถ้าผู้ใดปลูกขายหรือว่าปลูกนะครับ ไว้จำหน่ายนะครับ นำบ้านนำหยังก็แต่งดูๆ นะครับ มันจะได้ออกดูๆ นะครับ แกงใส่หน่อไม้พอได้กินนะครับ พอดีต้มเรียบร้อยนะครับ ก็หลายหน่อนะครับ หน่อน้อยๆ นะครับ ผักขานะครับ อยู่ต่างประเทศแพงคือหยังนี่พี่น้อง วันนับยอดได้นะครับ แต่ว่าอยู่เมืองไทยนะครับ หลายครับพี่น้อง ปลูกทิ้งๆไว้หลายๆอย่างหลายๆแนวนะครับพี่น้อง มันก็ได้เก็บกินจังซี่แหละพี่น้อง คือบ่อึดบ่อยากนะ บอกง่ายๆครับ ผักหวาน เอาผักหวานไปแกงใส่นำดอกเว้ย จักสามสี่ยอด พอได้อันแกมกัน พอได้ปอกันเนี่ยครับพี่น้อง พอได้เล็ม ผักหวานพร้อม ยอดนะเบิ่ง เบิ่ง เอาโลด พอได้แซ่บๆนะครับ ผักขาเนี่ย อันนั้นอันนี้เนี่ยนะครับ ผสมกันไปนะ เบิ่งยอดมัน ต้นละน้อยนะครับ หม่องละน้อย อันใดยาวแล้วก็ปล่อยเขาเกิด เป็นอันนั้นนะครับ เป็นต้น เป็นง่าเข้าไปนะครับ อันใดหน่อ ไอ้ง่าสมบูรณ์เขาก็ปล่อยเขาแตกง่าขึ้นไปนะครับนี่ จั่งเช่นพวกนี้ ปล่อยเขาแตกง่านะครับ ชะอมเป็นไงบ้าง ใกล้ที่พอแล้วพี่น้อง ผักขา ผักขา นี่ครับ กะต่าน้อยนะครับ เต็มไปด้วยพืชผักนะครับ อีกจักหน่อยก็สิมีอันบักบวบหอมให้พี่น้องเฮาเบิ่งเด้อนะครับ แล้วก็บักงูเงี้ยวกำลังตากในมันไว้อยู่นะครับ จัก 20-30 ในเลยพี่น้อง ไปนะครับ ไปหาบักกระเจียว กระเจียวต่อนะครับ กระเจียวเพชรน้ำผึ้ง กระเจียวหวานกินดิบก็ได้นะครับ ต้มก็ดีนะครับ อื้อหือ นะครับ มาเป็นเงาเลยพี่น้อง ขาวๆ อัวๆ นะครับนี่ นี่ก็แก่แล้ว แก่แล้วก็ทานได้ ทานได้คือเก่า อื้อหือ ขายาวๆ พี่น้อง ขายาวๆ มีหรือเปล่าแถวนี้ แต่กอดีๆ ครับพี่น้อง เบิ่ง ถืกฝนนะเบิ่ง แต่เฮาเพียงแค่ว่าเฮากินบ่ทันซื่อๆ ก็เฮาบ่ได้ปลูกขายนะครับ เฮาปลูกไว้กินนะครับ มันก็เลยเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง มันก็เลยกินบ่ทันนะครับนี่ เนี่ยแบบนี้แหละเขาเก็บกันนะครับ ที่เขาเก็บขายนะครับ ยอดยาวๆ ขายาวๆ จั่งซี้แหละ มันแตกพุ่มครับ ถึงเฮามันหน้าแล้งมันก็สิบ่เห็นต้นมันเด้พี่น้อง หน้าฝนก็สิออกมาจั่งซี้แหละ แล้วก็เก็บได้โดนเติบเด้อพี่น้องเด้อ นี่ เก็บได้หลายรุ่นเติบนะครับ นี่ เก็บจนว่านะครับ บอกง่ายๆ โลด เก็บจนขาด ทำให้เฮาสิกินซื่อๆ นี่ อีกจักหน่อยก็เอามาลงอีกนะพี่น้อง ขาวๆ นะครับ นี่ไง สวยๆ เลย ป่ากินได้นะครับนี่ ของที่กินได้มีอยู่เต็มสวนนะครับ เพียงแค่ว่าเฮาสิเฮ็ดบ่แค่นั้นแหละครับพี่น้อง เฮ็ดเกษตร มีดอกนี่ไหม ดอกบักใหญ่นี่ ถ้าบ่เอานี่เสียดายนะครับ แสดงว่าใหญ่เติบนะครับ แหม มันขาดเลย เอา บ่เป็นหยัง อันนี้ก็เอาทิ้งนะครับ เพราะมันแก่แล้ว เอ้ย เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง เสียดาย แซ่บคือเก่า หวานครับ เอาหมุนอันหน่อยมัน อันนี้เขาก็ได้กระเจียวไปกินแล้วนะครับ ซ้ำเขาสิกินได้ซื่อ ขยายออกไปเรื่อยก็ได้นะครับ ซ้ำเขาสิเก็บกระเจียวซื่อนี่พี่น้อง พี่เอเลียอยู่ เนี่ยพี่น้อง เนี่ย บอกไปพร้อมน้ำก็ได้จ้ะ นี่ครับ งาม พี่อันหนึ่ง เบิดงบเลยพี่น้องเอาไปหลายก็กินบ่เบิดนะครับ บ่น เอาไปหลายก็กินบ่เบิด เดี๋ยวมันแตกออกพี่น้อง เดี๋ยวมันก็ออกให้เฮาอีกนะครับเปีย นี่คือลักษณะการแตกของเขา เขาจะแตกออกจังซี่เลยนะครับเนี่ย สมมุติแตกนี่ก็สิได้หน่อไม้อีกนะครับเนี่ยหมู่นี่ หน่อไม้ ถ้าเฮาสิขยายพันธุ์นะก็ง่ายๆนะครับ เฮาก็เอาออกไปปลูกเลยก็ได้นะครับ เนี่ย บีออกไปปลูกนะครับถ้าผู้ใดที่เฮ็ดขายก็คือ บีเอาเป็นต้นจังซี่นะครับไป เพาะใส่ถุงนะครับนี่ใส่ถุงดำเฮานี่ล่ะ ใส่ถุงดำเฮาแล้วก็ เอาไปปลูกนะครับไปช้ำปลูกเขาเจ้าขายนะกอหนึ่ง25 บาทนะครับเด้อนี่ต้นหนึ่งนี่ครับ25 บาทนะครับนี่ต่อต้นนะครับนี่ ต่อต้นเลยนะครับ25 บาท ซึ่งของผมนะครับบ่ทันได้พร้อมที่สิขายนะครับ เนี่ยถ้าขายเป็นต้นเฮาช้ำเป็นต้นก็ กระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งเนี่ยต้นละ25 บาทนะครับถึง30 บาทนะครับเด้อ เนี่ย อันนี้ก็คือแตกมันกำลังแตกหน่อเฮานะครับ แตกหน่อไปเรื่อยๆ กระเจียวอยู่น้ำเฮาได้เป็น100 ปีนะครับพี่น้อง เฮาปลูก ไว้ในป่าเท่านั้นนะครับนี่แล้วมันก็ออกเฮาเรื่อยๆจังซี่นะครับนี่ พี่น้อง โอ้หน่ออันนี้ลืมนะครับ ลืมเห็น เขาแตกออกเฮาเรื่อยๆครับกินเรื่อยๆนะครับ เบิ่นว่าเขาสิเปลี่ยนคราวเดียวนะครับเป็นโดนเติบเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ย เขาปลูกแค่กินนะครับอันนี้บ่ได้ปลูกเพื่อขายนะครับ ปลูกแค่ว่าให้มันมีนะครับ นี่แต่ว่าถ้ามันหลายอีหลีเขาก็ขายได้นะครับพี่น้องเด้อ แต่ที่แรกๆเขาก็ ให้มันได้กินก่อนพี่น้องเขาอย่าเฝ้าว่าขายนะครับการเฮ็ดเกษตร เกษตรคือความยั่งยืนนะครับ เพราะว่าเขาเป็นแหล่งผลิตอาหารนะครับ มนุษย์ทุกคนต้องกินอาหารนะครับเด้อพี่น้อง นี่เพราะฉะนั้นเขาเป็นแหล่งผลิตอาหารนะคือสุดยอดแล้วนะครับ อื้อหือดอกนี่นะเบิ่งมันแก่นะเก็บบ่ทันนะพี่น้อง แก่ก็สามเอาคือเก่า ของอยู่ในสวนเนาะ ผักหวานก็พอผักหวาน บ้านก็พอได้ไปแกงอยู่ครับพี่น้อง พี้ บานเบิด อีกมื้อสองมื้อก็มาเก็บได้อีกนะครับนี่ เพราะว่ามันก็สิแตกดอกนะครับ ออกดอกมาให้เฮาอีก ผักหวานมีหรือเปล่า ทางพุ้นบ่ทันได้มีนะครับ เพราะว่าพันธุ์มันบ่พอนะครับ เฮาต้องขยายออกอีกเรื่อยๆ นะครับ แต่ว่าในอนาคตเต็มหม่องนี้แน่นะครับ ทั้งป่าไม้ ทั้งกระเจียว ทั้งกระชอกกระชายนะครับ ผมจะเอามาลงเบิดเลยนะครับนี่ แล้วให้ตัดหญ้าเป็นแปนก่อน ให้มันมาลงเต็มนี่เลยนะครับ เป็นพืชใต้ดินนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันก็ขาดพืชใต้ดินแล้วอยู่หลายอย่าง แต่ว่าก็หม่องนี้แหละครับ ที่เป็นตัวอย่างนะครับ ให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งนะครับ แต่ว่าที่แน่ๆ ก็มีกระเจียวแล้วนะครับ พืชใต้ดิน เอ้ย พืชบนดินนะครับ พืชใต้ดินก็สิเป็นพวกไอ้กระชงกระชายจังซี่นะครับ ในอนาคตซึ่งเฮาต้องเอามาปลูกแท้แน่นอนนะครับ อันนี้ก็พืช 100 ปีนะครับ นี่ผักหวานนี่ พืช 100 ปีนะครับ มีฮอดบักตากบพี่น้อง ตากบหวานหวาน ใช่เนี่ย ผักหวานบ่ได้มาแต่งกิ่งเด้อครับพี่น้องเด้อ ได้น้อยเดียวก็บ่เป็นหยัง พอได้ไปแกงผสมกัน นี่เด้ ได้สามสี่ยอดอยู่ตัวนี้ มันบ่ได้ลิครับ ถ้าลิน่ะบ่อึด บ่ได้เด็ดยอดมันนะ เด็ดไอ้ใบมันออกนะครับ ถ้าเฮาเด็ดน่ะ มันจั่งใดมันก็ได้กินยอดมันนะครับ ผักหวาน ช่วงหน้าฝนนี่ครับ แฮ่งแตกดีครับ แต่ว่ามันก็กินดูนะครับ มันกินดูหลายก็เซ็งนะครับ เฮาก็บ่ได้มาเฮ็ดไว้ แค่เฮาได้เฮ็ดกินนี่คือต้นสองต้นเฮาก็ได้กินแล้วนะครับ ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้นะครับ เก็บบรรยากาศให้พี่น้องเฮาเบิ่งนะครับ เก็บดอกกระเจียวนะครับ ให้พี่น้องเฮาเบิ่งนะครับ ไปแกงใส่หน่อไม้กิมซุงนะครับเด้อ แกงเปอะแกงหยังเฮานี่ล่ะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ